สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเบียร์มีความท้าทายตัวเองมาทำอีกแล้วนะคะ ปกตินะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเบียร์ชอบแต่งหน้าโทนสีส้มสีน้ำตาลแค่สองโทนนี้แหละไม่ไปไหนเลยนะคะ วันนี้เบียร์จะมาแหวกแนวเลยค่ะ จะแต่งหน้าโทนสีชมพูค่ะทุกคนค่ะมาดูกันนะคะ ซึ่งนางเอกในงานนี้นะคะ คือตัวนี้เลยทุกคนค่ะจึ๊ดจึ๊ดโฟกัสสิคะอ่าตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Lin Super Perfect Powder Foundation เอส พี เอฟ สิบ พี เอ บวกนะคะ ซึ่งสีที่เบียร์ใช้เนี่ยแน่นอนต้องเป็นเบอร์ศูนย์สองอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ใช่คนขาวอะไรเลยนะคะสำคัญเวลาเลือกแป้งต้องเลือกให้ถูกเบอร์ เลือกให้ถูกกับสีผิวนะคะอ่ะลินเนี่ยนะคะเขามีทั้งหมด สาม สีด้วยกันค่ะทุกคนค่ะอ่ะขึ้นตรงนี้เลยนะจ๊ะ จะมี ศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับสาวที่ผิวขาวเลยนะคะ แล้ว ศูนย์สอง นะคะสำหรับผิวแบบเบียร์นะคะ ก็คือโทนเหลืองนั่นเองนะคะ ที่เบียร์ใช้อยู่นะคะก็คือตัวนี้นะคะ และ ศูนย์สาม นะคะสำหรับสาวที่ผิวแทนเลยทุกคนค่ะเออมี สาม สีให้เลือกนะคะ สาม สี สาม เบอร์ให้เลือกนะคะ ความพิเศษของลินนะคะ นอกจากจะมีสีผิวให้เลือกครบแล้วนะคะ เขายังมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ทุกคนค่ะ ซึ่งช่วยในเรื่องใครนะคะที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายนะคะ ซึ่งแบบผดผื่นอะไรเงี้ยคาโมไมล์เนี่ยเขาจะช่วยลดอาการแพ้ได้ดีมากนะคะทุกคนค่ะ และยังมีสารสกัดจากวิตามิน อี ด้วยเพื่อนๆค่ะ ช่วยแบบบำรุงผิวหน้าของเราด้วย แล้วก็อ่าตัว พี เอ นะคะทุกคนค่ะ ส่วนตัว พี เอ นะคะจะช่วยควบคุมความมันและกันแดดนั่นเองนะคะอ่ะดีขนาดนี้แล้วใช้เถอะค่ะ แพ็กเกจจิ้งของเขานั้นมีความแข็งแรงทนทานอลังการงานสร้างมากนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มาในรูปแบบอ่ะมีลายดอกไม้นะคะวินเทจแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือชอบมากนะคะ ไปไหนไปกันพกไปไหนไม่อายใครเลยนะคะอ่ะและที่สำคัญคือตัวลินนะคะ แป้งลินนะคะ นางมีความแบบแยกชั้นมาอย่างดีจ้ะทุกคนค่ะ กระเพาะปลาร้อนๆมาแล้วจ้า โอ้ เสียงแทรกค่ะ <laughs> รอให้กระเพาะปลาไปสักครู่ ไปยัง เออไปยังคะ ไปยัง อ่ะไปแล้วกระเพาะปลาเงียบแล้วมาต่อกันค่ะ ตัวลินนะคะ แป้งลินนะคะ นางมีความแยกชั้นมาอย่างดีนะคะ คือแบบว่าแป้งแล้วก็พับพับพับนะคะ จะไม่มีความรวมชั้นให้วุ่นวายให้เลอะเทอะนะคะ ทุกคนค่ะราคาแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นขายของสุดๆเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เบียร์จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ทุกคนค่ะสีที่เข้มกว่าผิวนิดนึงเพื่อที่จะปกปิดพวกรอยดำรอยแดงที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะปกปิดไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมาในรูปแบบลูกสาวหวานไม่ต้องการหนักหน้าอะไรมากนะคะ ก็โปะๆตรงไหนที่มันมีรอยดำรอยแดงนะคะ โปะไปนะคะ แล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์เบอร์สว่างกว่าผิวแค่นิดนึงนะคะ ลงที่ใต้ตาจ้ะทุกคนค่ะ เพื่อให้ใต้ตาของเรานั้นมีความพุ่งมากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะโปะเข้าไปค่ะ นิดเดียวพอนะคะ เพราะว่านางเอกของเราวันนี้คือแป้งลินนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ วันนี้จะไม่ใช้รองพื้นเด้อมาโอเค ประมาณนี้พอแล้วเพราะว่าเราไม่ได้มีจุดด่างดำอะไรมากมายนะคะ และเราจะใช้สเปรย์นะคะทุกคนค่ะฉีดพ่นเข้าไปนะคะ ที่พัฟของ <laughs> พัฟพัฟที่พัฟของแป้งลินนั่นเองนะคะนุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็โปะลงไปที่แป้งนะคะ เพื่อให้เขามีความแบบเพราะเราไม่ใช้รองพื้นใช่ไหม เราแค่เอาแป้งพรมไปที่พัฟนะคะ แล้วเราก็ลงไปที่หน้าของเราได้เลยนะคะ เขาจะทำให้หน้าของเราแป้งนั้นมีความแน่นแล้วก็เกาะผิวของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนคะ มาเริ่มค่ะ speed ค่ะ กระเพาะปลาร้อนๆมาแล้วจ้า ตรงเวลามากค่ะสิบโมงเช้ากระเพาะปลามาถึงหน้าบ้านจ้ะทุกคนค่ะ คนเรานะคะแต่งหน้าไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เลือกแป้งนะคะ เลือกสีแป้งให้ถูกกับผีสีผิวของเราเออ แล้วก็กลายเป็นมืออาชีพได้นะทุกคนค่ะสำคัญที่สุดเลยคือการเลือกแป้งจ้ะจำไว้นะคะสาวๆค่ะ ถ้าเลือกแป้งผิดเบอร์หน้าเทานี้คุณก็จะแบบแต่งตาให้โคตรสวยเลยแต่หน้าเทาเนี่ยก็ไม่ happy นะจ๊ะสังเกตได้เห็นไหมทุกคนนี่คือเบียร์ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ แค่ใช้คอนซีลเลอร์ทำให้ใต้ตามีความสว่างขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เครียดเรื่องโควิดมากๆนะคะ นอนดึกตาค้ำเลยจ้ะ อ่ะเราจะใช้เบอร์ที่ขาวขึ้นมานิดนึงนะคะ ใส่ใต้ตาแค่นั้นแหละเพื่อให้ใต้ตาพุ่งขึ้นมาอย่างที่บอกนะคะ เสร็จแล้วก็ลงแป้งลีนเห็นไหมคือมีความแบบเนียนมากทุกคนทุกคนเห็นเม็ดสีของเขาไหมคะเม็ดสีของเขาคือจะกลมกลืนไปกับสีผิวของเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเมื่อเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าระหว่างวันนะคะ หน้าของเราจะไม่มีความ drop แน่นอนนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ชอบนะคะลินนะคะเบียร์ชอบนางก็ตรงนี้แหละ เพราะว่าใช้แล้วหน้าไม่ drop ระหว่างวันคือดีมากนะคะ และนางมีความติดทนมากทุกคน เออ แทบไม่ต้องเติมเลยระหว่างวันถ้าหน้าไม่มันมากนะคะ เห็นไหมอืมหน้าเนียนเลยทุกคนเห็นไหมดีงามมาก อ่ะทุกคนค่ะพอเรามาลงแป้งลินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่า pigment สีของเขาเนี่ยนะคะ มีความนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนค่ะ สีผิวของเราเวลาที่เราใช้แล้วมั่นใจได้เลยว่าหน้าไม่ drop ระหว่างวันหน้าไม่เปลี่ยนหน้าไม่เทาหน้าไม่วอกแน่นอนค่ะ มาเรามาเริ่ม speed ไปเร็วๆดีกว่า แล้วเราค่อยมาเมาส์มอยเรื่องนางเอกของเราในวันนี้กันนะคะ ว่านางเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงนะคะทุกคนค่ะไป speed ค่ะเริ่มกัน เดี๋ยวเราจะมาลงตาก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้นะคะเบียร์จะทาจะแต่งโทนสีชมพูทุกคนค่ะจะรอดหรือไม่นะคะ วันนี้ก็คือจะใช้สีชมพูมา เริ่มเลยนะคะ เริ่มจาก ใช้สีชมพูนะคะ ลงไปที่หางตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการท้าทายตัวเองในวันนี้นะคะ ด้วยการแต่งหน้าสีชมพูทั้งหน้านะคะ แล้วก็แบบปล่อยหน้าม้าออกมาด้วยนะคะ คือหน้าม้าเนี่ยคือจริงๆตัดนานแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสกล้าที่จะปล่อยเขาออกมานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะได้ทำการแต่งหน้าลุคนี้แล้วนะคะไหนๆก็จะหวานแล้วนะคะ ก็ปล่อยมันออกมาเลยดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแต่งหน้าสีชมพูครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะทุกคนค่ะเห็นปะปากก็ชมพู ตาก็ชมพู ชมพูไปหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะนี่นะคะก็ขอแนะนำอีกรอบนะคะนี่เลยนะคะ แป้งนะคะ Lin Super Perfect Powder Foundation เอส พี เอฟ สิบ พี เอ บวกนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปหามาลองใช้ดูนะคะ ซึ่งเบียร์ลองใช้แล้วนะคะ เบียร์ชอบมากเพราะว่าใช้แล้วเนี่ยเวลาออกไปทำงานเนี่ยหน้าไม่ drop ระหว่างวันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือดีมากทุกคนค่ะ แล้วก็เนาะพอหน้าไม่ drop แล้วนะคะ เวลาเราถ่ายรูปเราอะไรอย่างเงี้ยหน้าเราก็จะมีความแบบมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ไปหาลองใช้ดูนะคะ ราคาแค่ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่อ่ะแฟนเพจนะคะ Lin Thailand นะคะ แล้วก็ ไลน์นะคะ มี at ด้วยเนาะ Lin Thailand เหมือนกันนะคะ at Lin Thailand นะคะทุกคนค่ะนั่นแหละนะคะ ถ้าใครนะคะอยากลองจะเอามาเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะ ก็ลองได้เลยนะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องติดใจนะคะ เหมือนกับที่เบียร์ติดใจนั่นเองนะคะทุกคนค่ะอ่ะสำหรับนะคะ how to การแต่งหน้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จริงๆก็คืออยากจะมาโชว์แป้งที่ชอบนี่แหละทุกคนค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแนวตัวเองด้วยการแต่งหน้าสีชมพูนะ เพื่อนๆว่ารอดหรือไม่รอดคะ ขอคอมเมนต์หน่อยนะคะว่ารอดไหมนะคะ ถ้ารอดก็คงจะต้องอาหารมาแต่งหน้าสีชมพูเยอะขึ้นแล้วนะคะ นั่นแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยหน้าม้า